สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง 14 FCX Neo Boot ผมจะพาไปที่สนามนะครับ เพื่อไป friendly game กับทีมน้องป้อ ATP นะครับ น้องป้อเป็นกัปตันทีม อยากจะบอกว่าวันนี้ขนดาวดังมานำทัพโดยโค้ชโกะนะครับอีสโกมิดฟิลด์จอมคลาสสิกนะครับ เกมรุกไม่เอาเกมรับไม่เล่นนะแล้วก็มีปีกคองโก้แอดอาร์มแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟทางบอลดี น้องบอยสุพัฒน์นะครับเป็นแอดมินของ Adidas มิดฟิลด์เท้าช่างทองนะครับพี่เบนนะครับอดีตนักเตะไทยลีกนะครับกัปตันทีมเทพศิรินทร์นะฮะแล้วก็โอเค Ring of King โอ้โห แต่ละตัวนะครับรวมตัวกันไม่ได้เลยนะครับพวกนี้ <laughs> น้องแบงค์วันนี้มาเป็นผู้เล่นปกติเล่นเป็นประตูนะครับ ยิงตรงปัดออก ยิงออกปัดเข้าน้องแบงค์ <laughs> อำเข้าไปทั่วเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า friendly game วันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ผมจะเอารองเท้า วันนี้ผมจะใส่สองแบรนด์นะครับ จะลอง test Morelia 2สีดำนะที่ผมใส่เล่นเป็นประจำนะครับ ใส่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งผมจะลองใส่ DS Lite X-Fi 3 อันนี้เป็นตัวที่ 3 EP ก่อนหน้านี้ผมรีวิวกับพี่เอิร์ธนะครับ รีวิวไปจะเป็นตัว4นะครับ เป็น gen ใหม่ล่าสุดของ ASICS ตัว X-Fi วันนี้ผมจะลองใส่ตัว 3 จะลองดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง feeling เป็นยังไง ปกติไม่เคยใส่เลยสำหรับตัว 3 นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า friendly game ผลมันจะออกมาเป็นยังไง จะสนุกสนานกันขนาดไหน แล้วก็รองเท้าที่ผมเอาไปใส่วันนี้2คู่นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่สนามเลยโอเคเดี๋ยวเราไปกันครับโอเควันนี้สภาพสนามค่อนข้างดีนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ friendly game กับ test รองเท้าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หวังอย่างเดียวว่าฝนจะตกครับ เดี๋ยวไปเจอกันในสนาม
ดีครับ
โอเควันนี้สภาพสนามเป็นไงบ้างบอย โอเคไหม
โคตรแจ่มอ่ะบอกเลย
แจ่มโอเค แล้วฟอร์มแจ่มไหม
ไม่รู้
พอไม่รู้เลย
เล่นแต่สเก็ต
เฮ้ย เล่นแต่สเก็ตทุกวันเลยเหรอ
สเก็ตก็ไม่เล่นขายทิ้งแล้ว
อ๋อ ขายทิ้งแล้ว นี่ไกลๆนี่ปีกคองโก้มาแล้วนะครับ ตัวที่เด็ดเลยนี่ขาดไม่ได้
ตัวที่เด็ดตัวที่เด็ด ตัวที่เด็ดนี่
สวัสดีครับนนท์สวัสดีครับเป็นไงสบายดีนะครับ
ไปไม่พอพวกไม่ให้ลงเลย พวกไม่ให้ลงเลยบอกว่าเดี๋ยวให้ test 5 นาที
โอ้โหตายแล้ว
ลง5 นาทีสุดท้ายอะพี่บอกว่าจะบอก
ไม่เป็นไรวันนี้สภาพร่างกายเป็นไง
วันนี้เดี๋ยวออกตัวก่อนประมาณ
อะ
50% ครับ
โอ้ออกตัวอีกแล้ว
ถ้าบอก 100% แล้วเล่นไม่
สวัสดีครับพี่เบน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้โอเคไหมพี่ร่างกายสภาพร่างกายเป็นไง
โอ้พร้อมเลยครับ
พร้อมที่จะเล่น
เล่นลิงอยู่ข้างๆนะครับ
เฮ้ยแบงค์แอบไปไหนเนี่ย
ใครพร้อมก็เดี๋ยวลงก่อนได้เลยครับ
โอเคได้พี่เดี๋ยวไปดูฟอร์มในสนามครับเราลิงออฟคิงสวัสดีครับลิง
ครับผมไปเจอกันครับ Make your freak นะครับ
โอเคป่ะวันนี้โอเคป่ะ
ไม่ครับ
ไม่อะไรวะ
ไม่ได้เตะมาหลายเดือนแล้วครับ
นี่น้องคนนี้นะ
นี่ เดี๋ยวเรามีตัวทีเด็ดคนหนึ่ง
ทีเด็ด
เนี่ยเขาชอบถ่ายคนที่ไม่ค่อยอยากถ่ายเขาจะชอบอย่างนี้นี่คนออกกล้องบ่อยๆไม่ถ่าย
นี่ใส่
ซานโจ้ครับคุณซานโจ้
เรียบร้อยแล้วพี่โจ้
นี่แต่งตัวอยู่แป๊บนึง
พี่น้องสารัตอยู่เย็นครับเนี่ยคนนี้
หน้าตึงเปี้ย
หน้าตึงมันทำอะไรมา สวัสดีครับน้องป้อ
สวัสดีครับ
วันนี้
อันยองครับ
เต็มที่ไหมครับวันนี้
สู้ไม่ได้ครับแรงพวกผมไม่มีครับ
เฮ้ย แล้ววันนี้อย่ายิงเยอะนะ
นู่นครับ นู่นครับ จับตาดูครับ นี่ครับคนนี้ครับ
คนไหนตัวที่เด็ดคนไหน
คนนี้ครับตัวจี๊ด
โอเค อันนี้นี่เล่นตำแหน่งอะไรครับ
พี่เกษมเสิร์ฟน้ำครับพี่
อ๋อเสิร์ฟน้ำโอเคครับแบ็คขวาบอย เซนเตอร์แตงกับบอยสุพัฒน์ชุดแรกนะครับแล้วก็ แบ็คซ้าย พี่โจ้วันนี้โยกไปแบ็คซ้ายก่อนนะพี่ ครับ มาร์คธีรทร มาร์คที่อย่าแอบดีวะ แล้วก็ไอ้ลิง ครับ แล้วก็ลิงหน้านะลิงหน้าครับชุดแรก เดี๋ยวชุดที่2เดี๋ยวผมบอกอีกที
ใกล้ไปครับ
ตอนนี้เกมในสนามเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงแรก quarter แรกเดี๋ยวผมจะใส่ คู่นี้ก่อนใส่ ASICS ก่อน แล้วก็ quarter ที่2เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใส่คู่นึงครับมอริเลียดูโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมา บอกถึง feeling คร่าวๆแล้วกันครับโดยรวมว่า ความแตกต่างจะเป็นยังไงวันนี้สนามค่อนข้างแฉะ นะครับผมคิดว่าสิ่งที่น่าจะ มีผลมากที่สุดก็คือในเรื่องของปุ่มรองเท้า นะฮะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทีตอนเลิกเล่น โอเค friendly game เสร็จเรียบร้อยครับ พอดีสนามปิดไฟ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนจบนะฮะก็เราไปทำธุระต่อก็รีบกลับมาบ้าน ก็ผมบอกว่าแพ้วันนี้แพ้ทีมน้องป้อไป 3-2 นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับเล่นในเกมฟุตบอลจริงๆนะครับเดี๋ยว แก้มือใหม่ในแมตช์หน้านะครับน้องป้อโอเค แล้วก็ส่วนที่บอกไว้ตั้งแต่แรกก็คือในเรื่องของรีวิว คร่าวๆแล้วกันของรองเท้ารุ่นที่บอกว่าจะใส่ Mo2 กับ X5 แต่พอดีสภาพสนามมันไม่เอื้อ สักเท่าไหร่ก็เลยผมก็เลยตัดสินใจใส่ X5 3 อย่างเดียวนะฮะก็ สรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือว่าในส่วนของ สนามอ่ะก่อนที่จะเล่นมันมีฝนตก 3-4 วันติดต่อกันทำให้สภาพสนามค่อนข้างที่จะ อมน้ำหน่อยแฉะนะครับ บางจุดอาจจะเละนิดหน่อยแล้วผมก็เลยตัดสินใจใส่ X5 อย่างเดียวเลย ก็ถือว่า นะครับตัวที่ผมถืออยู่ ถือว่าชุดพื้น นะฮะสำหรับตัวเนี้ยผมถือว่ามันจิกพื้นค่อนข้างดีทีเดียวกับด้วยสภาพสนามนะฮะไม่จำเป็นต้องใส่สำหรับผมนะไม่จำเป็นต้องใส่ปุ่มมิกหรือว่าอะไร อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับในส่วนของรองเท้าความกระชับอะไรเงี้ย จะมีความกระชับ มากมากกว่าตัว 4 หน่อยๆนะฮะในส่วนของบุส้นกำมะหยี่ หรือส่วนต่างๆก็ feeling จะคล้ายๆกัน แต่ว่าหนังของ X-Fly 3 มันจะค่อนข้างฟูกว่า นะฮะเป็นหนังจิงโจ้ครึ่งหน้าจะมีความฟูนิดนึงนะฮะมากกว่าตัว 4 ตัว 4 เขาจะเคลือบนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปที่ผมรีวิวไว้ตัว X-Fly 4 ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็โอเค คร่าวๆแล้วกันสำหรับตัว X-Fly 3 นะฮะใครอยากให้รีวิวเต็มรูปแบบสำหรับคู่นี้นะฮะก็คอมเมนต์มาได้นะครับด้านล่างนะฮะโอเคสำหรับ EP นี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยว วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรโอเคสวัสดีครับ